นี่นะครับอยู่ตรงข้ามกับซอยพุทธบูชา 44 นะครับ พิษจากโควิดระลอก 3 นะครับ นี่นะครับ ศูนย์อาหารนะครับ ไม่เหลือแล้วนะครับ ปิดร้านหมดแล้วนะครับ ประกาศย้ายร้านก็มีนะครับ แล้วก็ปิดกิจการก็มีนะครับ ไปกันหมดแล้วครับ ไม่เหลือแล้วนะครับ ย้ายกันหมดแล้วนะฮะ นี่นะครับก็เปลี่ยนร้านกันหมดนะฮะ ตรงนี้ก็ร้านหมู กระทะนะฮะไม่อยู่ละ นี่นะครับโควิดรอบ 3 นะครับ ไม่เหลือแล้วนะครับ ร้านปิ้งย่างนะครับไปละ นี่นะครับ ร้านย้ายออกไปหมดแล้วครับ โล่งแล้วนะครับ ตอนนี้ ไม่เหลือแล้วครับ